ทุกคนครับ ที่เมื่อกี้ไปตรงปากท่อตรงนู้นครับเมื่อกี้ ปลาลงไม่รู้ว่าจะไว้กลับไปเอาแหเมื่อกี้แหอยู่ไกลไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับ อาจจะสั่นนะฮะเสียงกล้องจะสั่น ทันไหม เมื่อกี้ผมมาตรงนี้ครับ ข้างหน้านี่ครับ นะครับ ตรงนั้นนะครับโอ้โหปลาเมื่อกี้ลงเป็นแพเลยครับ น้ำตัวนี้ขาวปลามาก ปลาขึ้น
มันขึ้นหรือมันลงอ่ะ
มันขึ้นไปนู่น
มันขึ้นไปโน่น
ได้แล้ว
ใช้มองดักไว้
วันทิพเส้นอยู่พุ้น
แล้วก็เอาหัวไฟเราไปมด
ทุกคนเสียงปลาในแหคือคักคือคักเลย ขึ้นมาไงวะเนี่ย
ส่องดูสิหัวไฟก็มีไม่ใช่เหรอ
ส่องไม่เห็น มันไม่ใช่แว่น
แล้วก็ติ้ว <laughs> แล้วก็โยนเหมือนของเราไม่มีความหมาย อุ้ย ลูกป่าไม่ป๊อด
ทุกคน
อุ้ยบาทเดียวลูกปลานิน
ทุกคน ดูนี่ทุกคน
อุ้ยมันล่วงลงไปแล้วน่ะ เมื่อกี้มันล่วงลงไปกี่ตัวน่ะ
ทุกคน โอ้โห ทีเดียวทุกคน เต็มแพเลยทุกคน
โอ้ย
รุ่นสวยๆก็มีนะทุกคน เป็นแพเลยเดี๋ยวเราปวดที่บ้าน
ไป
พอ
เอาจะดึงลงไปทำไมแล้วมันก็
เดี๋ยวช่วยรองเท้าไง พอแล้ว โอ้ยเหลือเยอะเลยอะ เกาะหินเมื่อกี้
เอามองมาใส่ดักไว้นี่มันขึ้นมันลงนี่
เจ็ดเส้น ตายเบิดทุกหมดเลย